สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge จากพี่เจนนะคะ ซึ่งชื่อ challenge ว่า Wash Your Hand Challenge นั่นเอง โอเคทุกคน หนูอะ มา ดูจากมือหนูได้เลยว่าหนูเตรียมพร้อมมามากเพราะว่านี่คือสีที่หนูทาไว้นะคะ เพราะว่าหนูอยากให้มันเป็นเหมือนกับเชื้อโรคของเราเวลาเราออกไปไหนข้างนอกนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาลองล้างมือแบบเก่า แบบว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยล้างมือ แบบว่าวิธีที่ทุกคนชินกันอาจจะยังไม่ถูก และอาจจะทำให้เชื้อโรคยังอยู่ในมือได้นะทุกคนเดี๋ยวจะมาลองลองล้างมือแบบเก่ากัน วิธีแบบเก่าทุกคนอาจจะแค่แบบถูๆปุ๊บ แล้วก็เหมือนรีบล้างรีบเสร็จอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบ ไม่ทันสะอาดอะทุกคน มาดูกัน อันนี้อาจจะเป็นวิธีล้างมือที่แบบว่าอาจจะแค่ถูถูถูล้างมืออะไรแต่ตรงซอกมือหรือตรงเล็บเนี่ยยังไม่สะอาดมากพอนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนขั้นตอนล้างมือเจ็ดวิธีกันทุกคนจะได้ล้างมืออย่างถูกต้องแล้วก็สะอาดไม่มีเชื้อโรคด้วยนะคะ ทุกคน ใครล้างมือผิดวิธีนะต้องมาดูใหม่เลยนะ Again please โอเค ขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็เอาสบู่มาใส่มือใช่ไหมแล้วเราก็ถูๆอย่างนี้ นี่ฝ่ามือก่อนเลยถูให้ทั่วมือนะคะ แล้วก็นี่ถูด้านหลังมือ แล้วก็เอานิ้วคอไว้อย่างนี้ ให้มันผ่านซอกเล็บไปด้วย อย่างนี้ อย่างนี้ด้วยนะทำสองข้างเลย ชึบชึบ แล้วก็ไม่ใช่แค่ข้างหลังก็ถูคอสนิ้วตรงข้างหน้าด้วยนะคะ อย่างนี้ ให้โดนฝ่ามือไปด้วย นี่ก็ประมาณนี้แต่ทุกคนลองสังเกตก็หนูทาสีขาวมันอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ยังเห็นสีอยู่ที่เล็บอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วก็ทำมืออย่างนี้ค่ะแล้วก็ถูๆวนๆกัน ทำสองข้างเลย นี่กี่วิธีแล้วคะทุกคนกี่วิธีแล้วสี่ใช่ไหมหนูว่าสี่นะโอเค สี่แล้วมานี่เราก็ถูตรงเล็บออกไปแล้วนะคะก็ยังมีอีกนะก็คือตรงนิ้วโป้งของเราจะถูอย่างนี้ นี่ถูอย่างนี้ ถูเลย ถู ถูถูเอาตรงนี้ แล้วที่สำคัญเลยก็คือตรงเล็บเราทุกคนตรงเล็บอะมันเป็นที่ที่แบบว่า เรียกว่าไงอะเก็บเชื้อโรคไว้เยอะมากๆนะคะเพราะว่าสบู่หรือว่าน้ำเนี่ยอาจจะยังเข้าไปไม่ถึงเท่าไหร่นะคะทุกคนก็ เราจะมาทำมืออย่างนี้ก็ได้หรืออันเนี้ยทำมือเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ถูขวางมือนะอย่างนี้ นี่ แต่ของมาเนี่ยมาจะชอบแบบว่าเป็นเกาอะไรอย่างนี้ให้แบบว่ารู้ให้รู้สึกว่าสบู่มันเข้าไปในเล็บมือ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ถูตรงข้อมือด้วยนะคะ นี่ถูตรงข้อมือซะ แล้วรู้สึกว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกมือสะอาดแล้ว เห็นไหมมาลองล้างน้ำกัน ฮึบ นี่ การล้างมือสำคัญมากนะคะทุกคน ถ้าทุกคนออกไปข้างนอกแล้วไม่มีที่ล้างมือเนี่ย ทุกคนก็อย่าลืมพกเจลล้างมือกันไว้ด้วยนะคะ ก็จะได้เวลาออกไปไหนเนี่ยก็จะได้ใช้เจลกันไปก่อน อ่า นี่ นี่ ชึบ ให้ดูกันเลย นี่เป็นวิธีล้างมือแบบเจ็ดขั้นตอนนะคะ ทุกคนก็เห็นไหมว่าตอนนี้มือสะอาดแล้วนะคะ ถ้าใครยังล้างมือผิดวิธีอยู่เนี่ยอย่าลืมล้างให้ถูกวิธีกันด้วยนะคะ มือเราจะได้สะอาดแบบนี้นะคะ ก็ทุกคนอย่าลืมล้างมือกันด้วยนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ ทุกคนยังไงซะก็ถ้าล้างมือแล้วเนี่ยอาจจะส่งคลิปวิดีโอสั้นๆ หรือว่าเป็นรูปภาพว่าเราล้างมือแล้วนะ มาให้มาดูก็ได้นะคะ ช่องทางไหนก็ได้เลยจะรอดูนะคะ